สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่กูสู่คน ยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะบ่ายนี้น้องติดน้องจาจาพารวยมาติดตามเอ่อต้นกล้วยอัศจรรย์เกิดกลางลำต้นค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้เพิ่นกะจะมีเครือออกมาให้เห็นแล้วค่ะ เป็นหวีค่ะ เป็นหวีออกเพิ่นให้เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องจาจาสินับให้เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหวีหนึ่งโผล่ออกมาให้เห็น เรียบร้อยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสวยงามค่ะ ฝั่งทางนี้ออกสวยค่ะทางนี้ออกออกเป็นหวีมาให้แล้วค่ะ เป็นหวีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกมาเป็นหวีให้เห็นแล้วค่ะเพิ่นโชว์ให้เห็นแล้วมีสองหวีค่ะ เดี๋ยวน้องจาจาสินับให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อหวีที่แรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเดี๋ยวค่ะน้องจาจาสินับให้เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดน้องจาจาเห็นสิบเอ็ดค่ะหวีแรกเห็นสิบเอ็ดเพิ่นโชว์ทางนี้เด้อค่ะเด้อเห็นสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้นับแท้ๆมีเลขมีสิบค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบค่ะ สรุปแล้วหวีนี้มีสิบหวีที่สองหวีที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยสิบหวีที่สองกับสิบค่ะน้องจานับได้สิบคือกันนี่คือหวีแรกค่ะหวีนี้นับได้สิบหวีที่สองก็นับได้สิบนี่ค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้ตั้งแต่ข้างล่างของต้นเพิ่นเลยนะคะตั้งแต่โคนต้นต้นกล้วยค่ะขึ้นมาฝั่งทางด้านนี้ค่ะเมื่อวานน้องจาจาบ่ได้ถ่ายค่ะฝั่งทางนี้น้องจาจาฝ่ายแต่ทางทางพุ่นมื้อนี้เพิ่นออกชัดแจ๋วเลยค่ะหวีแรกก็สิบหน่วยหวีที่สองก็สิบหน่วยคือกันค่ะ เลขงวดนี้เพิ่นน่าจะมีศูนย์เด้อค่ะเด้อแม่ตานี เพิ่นน่าจะให้เลขศูนย์งวดนี้นอกจากว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ติดศูนย์ค่ะ เป็นแนวทางค่ะ รูดศูนย์คูณสิบเก้าประตูเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ข้างของต้นที่กล้วยออกกลางลำต้น ปีกล้วยออกกลางลำต้นก็จะมีต้นอีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่เคียงข้าง นี่ค่ะ เพิ่นมีหมู่อยู่เคียงข้างอยู่ต้นหนึ่ง แต่ว่ายังยังน้อยอยู่ แต่ต้นที่มีปาฏิหาริย์ก็คือ ต้นสูงต้นแรกต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้เมื่อวานบ่ได้ถ่ายฝั่งทางนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถ่ายฝั่งทางนี้ให้เบิ่งเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ ขออนุญาตเพิ่นตลอดเด้อค่ะเด้อ สิมาเข้ามาก็ขอเพิ่น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น ให้ลูกหลานได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ รอบต้น นี่ค่ะ จะมีต้นนี้อยู่เคียงข้าง แต่ต้นนี้ยังต้นน้อยกว่าค่ะ ต้นนี้ยังต้นน้อยกว่า แต่ว่าต้นที่ออกผล ที่ออกปีกลางลำต้นก็คือต้นใหญ่ที่สูงกว่าค่ะ ติดตามผลงานให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ลุ้นนำกัน มื้อแลงไปเที่ยวต่างประเทศนำกันก็ได้เด้อค่ะเด้อ กล้วยก็เก้าเนาะค่ะเนาะ แต่เมื่อคืนน้องจาจาจะเว้าความฝันให้ฟังค่ะ มีคนไปเว้าข้างหูตัวเลขค่ะ เพิ่นว่า คนหนึ่งบอกว่าหกสอง แต่มีอีกคนหนึ่งบอกว่าบ่แม่นบ่แม่นหกสิบเก้าเด้อว่าซั่น มีคนไปเว้าข้างหูน้องจาจา คนหนึ่งว่าหกสอง คนหนึ่งว่าบ่แม่นบ่แม่นหกเก้าเด้อว่าซั่น อันนี้ความฝันน้องจาจาพารวยเด้อค่ะเด้อ เว้าความฝันให้ฟัง เล่าความฝันให้ฟัง นี่ค่ะ ติดตามผลงานเมื่อวานเนาะ เมื่อวานปีเพิ่นพันออก ปีเพิ่นออกแต่หวีบ่ออก แต่วันนี้หวีออกเรียบร้อยค่ะ หวีหนึ่งมีสิบหน่วยค่ะ หวีแรกก็สิบ หวีที่สองก็สิบ เพิ่งออกมาสองหวีค่ะ หวีละสิบหน่วย เลขสวยมากเลยค่ะ ติดตามผลงาน สำหรับมื้อนี้อัปเดตล่าสุดเวลาประมาณบ่ายสามโมงแลงสิบห้านาที บ่ายสามโมงสิบห้านาทีค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ขณะนี้อัปเดตล่าสุดนะคะเนาะ เพิ่นอั่นเอาแป้งมาทาฝนก็ตกค่ะ มันก็เลยจางๆ เพิ่นเอาแป้งมาทา เจ้าบ้านเพิ่นค่ะ ไปถามมาผู้ใดน้อเอาแป้งมาทาเพิ่นว่าเจ้าบ้านเพิ่นเองว่าซั่น เจ้าบ้านเพิ่นเอาแป้งมาทาเพิ่นว่าไปถามเพิ่นเมื่อวานนี้ แล้วพวงมาลัยก็สรุปแล้วก็คือเป็นเจ้าบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เจ้าบ้านเพิ่น คุณแม่ แม่เพิ่นเอามาถวายเพิ่นเห็นเพิ่นก็ฟ้าวมาต้อนรับ เพื่อเป็นสิริมงคล โอ้ อากาศร้อนอยู่เดะพี่น้อง ขนาดฝนตกแล้วเดะนี่ อากาศยังอบอ้าวร้อนมากเลย อัปเดตล่าสุด หวีแรกก็สิบหน่วยค่ะ น้องจาจานับ นี่ค่ะ นับซอยกันนับก็ได้เด้อค่ะเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ นี่ค่ะ นับได้สิบหน่วย หวีที่สองก็ได้สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวีที่สองก็สิบคือกันค่ะ นี่ค่ะ น้องจาจาพยายาม เอ่อ ถ่ายทำรอบต้นกล้วยแม่ตานีต้นนี้เลย บริเวณนี้ก็บ่ไกลจากบ้านน้องจาจาพารวยค่ะ อยู่ใกล้ๆกันหนึ่ง แต่ว่าคันบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจก็บ่เห็นเด้อค่ะเด้อ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจแล้วก็มีเจ้าของสวนเพิ่นใจดี เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งจั่งได้เห็นค่ะ เพราะว่าปกติน้องจาจาก็บ่ค่อยได้ย่างลงมาหลังบ้านอยู่แล้วค่ะ นอกจากมาไหว้ปู่กับพี่เณร ส่วนมากก็สิเดินทางทางหน้าบ้าน หลังบ้านนี่เฉพาะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่กับพี่เณรน้องจาจาถึงจะได้ลงมาทางนี้นะคะเนาะ มื้อวานเป็นนิมิตหมายที่ดีน้องจาจานึก คิดอยากไปไหว้ปู่กับพี่เณรอยู่ศาล เป็นวันพระนำไปถวายน้ำเพิ่นนำ ก็เลยพอถวายน้ำเพิ่นแล้วแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ผ่านมาเห็นพี่ยุทธ พี่ยุทธก็เลยเอิ้นมาทางนี้ค่ะ ท้ายนี้น้องจาจา เอ่อ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ รอ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิมาอยู่ค่ะ ผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่บ้านดุงอะค่ะเพิ่นสิมาอยู่ รอเพิ่น เพิ่นติดธุระส่วนตัวอยู่ เดี๋ยวเพิ่นเสร็จจากธุระแล้วเพิ่นจะมา น้องจาจาก็เลยมาติดตามอัปเดตข่าวก่อน ท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง เจอกันคลิปหน้าติดตามตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวคนดังเพิ่นสิมาเฮ็ดข่าวอยู่ค่ะเด้อ น้องจาจามาอัปเดตก่อนเพิ่นติดธุระ สวัสดีค่ะ